CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โนหนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นตัวที่ eFootball by ทุกคนทุกท่านครับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 แผนแทคติก Possession Game ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 14 มิถุนายน 2568 นะครับมีคนขอเข้ามานะครับอยากได้แผนแทคติก Possession Game ประจำสัปดาห์นี้แบบไม่ต้องแต่งแผนนะครับผมก็จะรวมทั้ง 10 แผนนี้มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ คลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบาย by จารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับและก็ตอนนี้ช่องเป็นบาย by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดูแผน Possession Game ประจำสัปดาห์นี้นะครับว่ามีทีมไหนกันบ้างนะครับพี่น้องก็จะมีแผนใหม่แผนเก่าทีมใหม่ทีมเก่านะครับเพราะว่า patch 4.5.0 นี้หายไปหลายทีมเลยทีเดียวนะครับไปดูตัวแรกครับเป็น 4-3-1-2 แบบ Original นะครับถ้าใครใช้ Possession Game ก็แนะนำทีมนี้เลยแหละแผน 3-3-3 ไปที่สโมสรไปทีม Setting ไปที่ไปทีมครับโอเคนะครับ3ตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ตามหานะครับ Other นะครับโอเคแล้วก็เลือกที่สโมสรนี้แหละแผน 3-3-3 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-1-2 นะครับหลัง4หน้าคู่นะครับถ้าใครเล่นเทคนิคหลักเป็น Possession Game แนะนำทีมนี้เลยลาดแผนตอง3ครับ 3-3-3ไปดูตัวนี้ครับหลัง3หน้า3ตัวนี้จะมีทั้งปีกสูงปีกต่ำฝั่งขวาเป็นกลางและฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับเทคนิคหลักเป็น Possession Game ลาดแผน 117ก็ไปที่สโมสรไปที่ Setting ไปที่ไปที่ครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทีวียุโรปตามหาลีกสกอตครับก็เลือกที่สโมสรที่7ลาดแผน 117 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 3133 นะครับหลัง 3 หน้า 3 ตรงนี้เป็นกลางรับ 1 ตัวฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์ฟิลด์ครับเทคนิคหลักเป็น Possession Game ลาดแผน 117 ครับพี่น้องไปดู 4213 ที่แปลกประหลาดกว่าใครนะครับซึ่งเป็นแผนหนึ่งที่หลายคนชอบใช้และก็นิยมใช้นะครับเทคนิคหลักเป็น Possession Game ครับหลาดแผน 117 16ก็ไปที่สโมสรไปทีม Setting ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหาครับนิวชแนล ก็เลื่อนหาครับ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์หลักแผน1 17 16กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-2-1-3 ครับทั้ง 4 หน้า 3 นะครับกลาง 3 ตัวนี้ก็ตรงนี้เป็นกลางรับตรงนี้เป็น center field ตรงนี้เป็นกลางรุกนะครับหน้า 3 ตัวเทคนิคหลักเป็น Possession Game รหัสแผน1 17 16 ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับ ไปดูตัวนี้ครับ 4-2-3-1 กลางรับ 1 ตัวฝั่งซ้าย center field ปีกทางเทคนิคหลักเป็น Possession Game ครับรหัสแผน1 17 15ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหาครับ National ก็เลื่อนหาครับทีมชาติเยอรมนีครับแผน1 17 15กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 ครับ ทั้ง 4 การรับ 1 ฝั่งซ้าย center field นะครับหน้าเดียว ปีก 2 ข้างเป็นหน้าต่ำครับเทคนิคหลักเป็นPossession Game นะครับรหัสแผน1 17 15 ทีมชาติเยอรมนีครับไปดูสีน้ำตาลที่ปีกทางแผนนี้ก็เอามาตาอีกตัวหนึ่งแนะนำให้ใช้เลยเทคนิคหลักเป็น Possession Game ครับรหัสแผน1 17 47ก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาครับ National เลื่อนหาครับ เลือกที่ทีมชาตินี้นะครับพี่น้องเลือกที่ทีมชาติสเปนรหัสแผน1 17 47กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับปีกทางหน้า 3 ครับเทคนิคหลักเป็น Possession Game รหัสแผน1 17 47 ทีมชาติสเปนครับไปดูหลัง 4 center field 3 ตัวกลางรุก 2 หน้าเดียวครับเทคนิคหลักเป็น Possession Game นะครับรหัสแผน 1 2 4ก็ไปที่ทัศมุสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหาลีกเดนมาร์กครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่4รหัสแผน1 2 4กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-2-1 ครับ ตรงนี้หลัง4 center midfield 3กลางรุก2 CF 1นะครับเทคนิคหลักเป็น Possession Game รหัสแผน1 2 4ครับพี่น้อง ไปดูตัวนี้นะครับเมื่อกด formation มาก็จะ เป็น 4-3-3 โอเคตัวนี้ยืนสวยตัวหนึ่ง Possession Game จะจ่ายนะครับรหัสแผน2 1 13ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ สองตัวแรกครับไปที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหาลีกโคลัมเบีย เลื่อนหาครับ สโมสรตรงนี้นะครับ VB นะครับ โบโกตา VB นะครับพี่น้องรหัสแผน2 1 13กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป เมื่อก่อนนี้ฟอร์มมาจะเป็น formation 4-3 นะครับ ตัวนี้กลางรับฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลตัวนี้ก็เซนเตอร์ฟิลที่สามารถเป็นกลางรุกเป็นกลางรุกได้นะครับเทคนิคหลักเป็น possession game พี่น้องหลักแผน 2 1 13 ครับ ไปดูแผนนี้ครับมาใหม่มาครับ possession game 4-1-4-1 ที่กลางแน่นนะครับหลักแผน 2 4 7ก็ไปที่สโมสรเบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ โอเคสองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหาลีกชิลี เลื่อนหาครับสโมสรนี้หลักแผน 2 4 7 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4 1 4 1 ครับ หลัง 4 หน้าเดียว แล้วก็กลางแน่นนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 2 4 7 ครับพี่น้อง ไปดูหลัง 5 หน้าคู่ฝั่งซ้ายหน้าต่ำ แล้วก็จะเป็นกลางรับ 1 ตัวเซนเตอร์ฟิล1ตัวกลางรุก 1 ตัวครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 216ก็ไปที่สโมสรเบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ โอเคสองตัวแรกครับเลือกที่ทีมเซาท์อเมริกา ตามหาลีกโคลัมเบีย ก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับ RA ตัวนี้ครับหลักแผน 216 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5212 ครับ หลัง 5 เซนเตอร์ฟิล1กลางรับ 1 ฝั่งซ้ายกลางรุก แล้วก็หน้าคู่ฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 216 ครับ ไปดูหลัง 3 หน้าเดียวกลางรับ 2 ตัวเซนเตอร์ฟิล1ตัว ปีก 2 ข้างนะครับ จะเป็นหลัง 3 ที่นิยมใช้อีกแผนหนึ่งนะ เทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 117ก็ไปที่สโมสรเบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับ ลีกอิตาลีครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่7ลาแผน 117 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 3 3 3 1 ครับ หลัง 3 แล้วก็หน้าเดียวครับปีก 2 ข้าง ตรงนี้กลางรับ 2 ตัวด้วย เทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 1 17 ครับ ไปดูตรงนี้ครับใหม่ๆมาดๆนะครับ แผนนี้กลางหุบ เข้าไปใกล้ๆกัน แล้วก็ปีกหุบเข้ามาปีกสูงด้วยนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game จ๋าๆเลยหลักแผน 3 1 27ก็ไปที่สโมสรเบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ สามตัวแรกครับเลือกที่นอร์ทไอเซนทรัลอเมริกา ตามหาลีกอเมริกันนะครับ ก็เลือกที่สโมสรนี้เลือกที่ตรงนี้ครับหลักแผน 3 1 27 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4 3 ครับ นะครับกลาง 3 ตัวเซนเตอร์ฟิล3ตัวนะครับแล้วก็จะเป็น หน้า 3 ตรงนี้สวยๆเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 3 1 27 ครับ ไปดู 4 1 3 2 แบบอาร์เซนอลนะครับตรงนี้ possession game จ๋าๆเลยหลักแผน 2 4 9ก็ไปที่สโมสรเบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ โอเคสองตัวแรกครับเลือกที่ทีมเซาท์อเมริกาตามหาลีชิลี แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับนี่ลาแผน249กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4132นะครับอันนี้ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับแบบ original โดดนะครับ meta สุดๆครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน249ครับไปดูแผนนี้ครับ433ต่อกลางชิดกันกระจุกเดียวนะครับแล้วก็ปีกสูงสองข้างเซฟ1ตัวเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน2112ก็ไปที่สโมสรเบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ สองตัวแรกเลือกที่ทีมเซาท์อเมริกาตามหาลีกโคลัมเบีย แล้วก็เลื่อนหาพี่น้อง เลือกที่สโมสรโบโกตา AB หลักแผน2112กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3 ครับกลาง3ตัวกระจุกเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นกลางรับแล้วก็หน้า3ตัวปีกสูงสองข้างเซฟ1ตัว ที่เราเป็น possession game ครับหลักแผน2112ครับ ไปดูหลัง5หน้า3กลางรับ1ตัวฝั่งซ้ายสเตฟิลด์ครับถ้าใครใช้ possession game แน่นอนทีมนี้หลักแผน2-4-12ก็ไปที่สโมสรเบททีมเซตติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคสองตัวแรกดูที่ทีมเซาท์อเมริกา ตามหาตรงนี้นะครับลีชิลี เลื่อนหาสโมสรที่ 12 นะครับนี่ซันติโก RA นะครับหลักแผน2-4-12กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5-2-3 นะครับหลัง 5 หน้า 3กลางรับ 1 ฝั่งซ้ายสเตฟิลด์ครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 2-4-12 สโมสรซันติโก RA ครับไปดู 4-2-1-3 ที่ กลางรับ 2 ตัวยืนชิดกันนะครับหน้า 3 กลางลุก1นะครับเทคนิค possession game จ๋าๆเลยหลักแผน 2-7-5 ก็ไปที่สโมสรเบททีมเซตติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคสองตัวแรกลูกที่ทีมเซาท์อเมริกา ตามหานะครับเนชั่นแนล โอเคนะครับแล้วก็เลือกที่ ทีมนี้ครับทีมชาติบราซิลและแผน 275 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4213 ครับหลัง 4 หน้า 3กลางรับ 2 ตัวนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 275 ครับไปดูแผนนี้ครับเป็นหลัง 3 ที่โคตรจะสวยเลยปีกสูง 2 ข้างด้วยครับหลัง 3 หน้า 3 กลางกระจุกนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game จะจ๋าครับหลักแผน 1 11 19ก็ไปที่สโมสรเบททีมเซตติ้ง ไปที่เบททีมครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับลูกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับ ซีรีส์บิคติครับ แล้วก็ลูกที่สโมสรรองสุดท้ายล่ะแผน 1 11 19กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 3 3 1 3 ครับหลัง 3 กลาง 3 ตัวโคตรดีหน้า 3 นะครับแผนนี้มาแล้ว 2 สัปดาห์พี่น้อง ผมลองได้แล้วดีเลยนะครับถ้าสายหลัง 3 นะแต่ใครไม่ชอบหลัง 3 ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะแต่แผนนี้ผมว่า เล่นเข้ามือนะครับสลับเปิดโหมด gaming ก็ได้จะเคาะ หน้ากรอบเขตโทษก็ได้แต่กองหลังต้องดีด้วยนะครับพี่น้องใช้ตัวเร็วๆหน่อยนะครับโอเคนะครับเทคนิคหลักเป็น Possession Game ครับหลักแผน1 11 19 ครับพี่น้องโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ10แผนเทคนิค Possession Game ประจำสัปดาห์นี้แบบไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเราชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับกบกับ